การรักษาสภาพแวดล้อมของชุมชนให้สะอาด ปราศจากขยะ ไม่ใช่เรื่องลำบากสำหรับคนในชุมชนบ้านวังค้อง ภาพความร่วมมือร่วมใจของสมาชิกที่มาช่วยกันคัดแยกขยะอยู่เป็นประจำ ไม่เพียงสะท้อนถึงวิถีชุมชนที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่ยังสะท้อนถึงสำนึกรับผิดชอบต่อชุมชนที่ตนได้อาศัย
เกิดปัญหาขึ้นมากมายในในหมู่บ้านเราก็คือเรื่องของถุงพลาสติกนะครับเศษแก้วไม่มีที่ทิ้งรวมทั้งกล่องนมด้วยนะครับ แล้วพี่น้องชาวบ้านเราก็ตกลงกันว่าเราจะทำยังไงกันดี
ยิ่งอยู่ใกล้เมืองก็ยิ่งยิ่งมีขยะเยอะนะครับบางคนก็นำขยะเข้ามาอย่างเดียว แต่ไม่ได้คิดว่าจะ จัดการยังไง ทางชุมชนเราก็เลยเป็นตัวช่วยในการจัดการขยะ
ก็ได้ลงความเห็นนะครับลงมติกันว่าเราจะจัดตั้งธนาคารวัสดุรีไซเคิลขึ้นในหมู่บ้านเราแล้วก็ให้รู้จักให้พี่น้องชาวบ้านรู้จักการคัดแยก
ด้วยวิธีการที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะจัดการขยะเพื่อไม่ให้กลายเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่จะส่งผลกระทบและลุกลามขยายตัวจนเกินที่จะแก้ไขได้
เป็นข้อดีของบ้านวังค้องอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านเข้ามาท่านจะเห็นได้เลยว่าบ้านวังค้องหน้าบ้านจะไม่มีถังขยะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจในการการคัดแยกขยะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนี่ขยะจำนวนจะน้อยลงพี่น้องชาวบ้านเราก็จะรวมขยะมาเลยแล้วก็เอามาขายให้กับธนาคารวัสดุรีไซเคิลของเรา
การซื้อขยะเราจะซื้อกันทุกวันเสาร์แรกของเดือนนะครับ แม้แต่อย่างวันนี้ท่านเห็นว่าอากาศ ไม่ค่อยเป็นใจ เราก็ยังซื้อกัน
สำหรับเรื่องของตลาดนัดสีเขียวเรานะครับที่ พี่น้องชาวบ้านเราได้นำสินค้าหมายถึงว่าพืชผักนะครับมาขายเป็นผลมาจากเราสอนให้พี่น้องชาวบ้านเราคัดแยกขยะเปียกนะครับเพื่อเอาไปทำปุ๋ยหมัก
จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันสามารถรวบรวมปริมาณวัสดุรีไซเคิลทั้งกระดาษ พลาสติก โลหะ เศษแก้ว และอื่นๆรวมกว่า สองหมื่น กิโลกรัม แต่ความภาคภูมิใจกว่านั้นคือการที่ชุมชนมีความสะอาด ทั้งถนน คูคลอง เทือกสวนไร่นา และมีสิ่งแวดล้อมอันดีที่จะนำมาสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในที่สุด
เรื่องของรายได้นะครับจากการขายขยะของเรานั้นมันเป็นเป็นผลพลอยได้นะครับซึ่งซึ่งอันที่จริงแล้ว คนในชุมชนเรา ไม่ไม่ได้ยึดหลักตรงนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับเราเรายึดหลักอยู่ที่ว่า เราได้ความจริงใจเราได้ความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนเรามากกว่านะครับ
ดีใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วม ในในการจัดการขยะของหมู่บ้าน แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือทำให้หมู่บ้านของเรามีความสะอาด แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น
เพราะว่าขยะนี่ถ้าครัวเรือนเราไม่ช่วยกันน่ะ อ่ามันจะทำให้การจัดการขยะนี่ไม่ไม่ไม่มีทางเป็นผลสำเร็จ เพราะว่าจะปล่อยให้เป็นหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งมาจัดการคงเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันเกิดจากในครัวเรือนคนในครัวเรือนต้องช่วยกันจัดการ
แล้วก็สิ่งที่เราภาคภูมิใจอีกส่วนหนึ่งคือเราได้ขยายนะครับเครือข่าย ไปทั่วจังหวัดน่าน ประมาณ ยี่สิบ ชุมชนในอนาคตนะครับถ้าว่าแกนนำพวกเรานะครับไปทำงานที่อื่นหรือว่าออกจากพื้นที่ในหมู่บ้านเราไปเราหวังไว้นะครับว่าจะได้มีเยาวชนมีกลุ่มแม่บ้านคอยสานต่อให้พวกเราทำงานได้ได้อย่างราบรื่นนะครับ
รางวัลทุกอย่างก็เป็นความร่วมมือกับทุกๆฝ่ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาช่วยกันในตรงนี้นะครับโดยไม่เห็นไม่มีความเหน็ดเหนื่อยนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ